วันนี้มาทำคลิป Tier List Tier สี่กันนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมา สอง patch แล้วเนาะ ก็เอ่อจริงมันเริ่มมาจากตัวของผมเองไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับ คือจริงๆอยากทำหนึ่งคลิปก่อนอัปเดตใหม่ ซึ่งอัปเดตใหม่ถ้าเกิดใครได้ดู Sneak Peek แล้วนะครับ ก็จะรู้ว่ามีตัวของ Cable นะครับ Omega Red Strife แล้วก็ตัวของ Domino นะครับแล้วก็จะมีพวก Deadpool หรือว่า Gorilla Man อะไรเงี้ยมาตามหลังนะครับผม เพราะงั้นถ้าเกิดอยากดูคลิปอะไรที่ไม่ใช่คลิปแบบพวกรีวิวตัวละครหรือว่ารีวิวตัวละคร ใหม่ ยูนิฟอร์มอะไรเงี้ยเออคลิปที่ไม่ใช่คลิปรีวิวอะคลิปสาระคลิปพูดคุยอะไรเงี้ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะเพราะว่าผมคิดไม่ออกบางคนก็บอกว่าเอ้ยอยากดูคลิปแนะนำมือใหม่อย่างนี้นะครับพี่หรือว่าบางคนก็บอกว่าเอ้ยช่องผมเนี่ยคนดูเขารู้พื้นฐานอยู่แล้วเอาคลิปสนุกสนุกเอาคลิปฮาๆเลยอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปยังไงดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยคอมเมนต์บอกทิศทางของช่องหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่คลิปรีวิวตัวละครหรือว่ารีวิวยูนิฟอร์มเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำช่องอะไรแล้วนะผมไม่อยากเป็น content creator ที่แบบ หยิบ topic เก่าๆแบบปีสองปีมาทำแบบสอนลงบอสหรือว่าสอนทำอะไรที่คนเขารู้กันอยู่แล้วอ่ะเออนึกออกปะ เพราะงั้นก็มาพูดถึงคลิปอัปเดต tier สี่กันต่อนะครับ tier list tier สี่เนี่ยคลิปล่าสุดที่ผมทำไปก็คือเป็นของ สอง เดือนที่แล้ว patch ของ Guardian เนาะซึ่งมันผ่านมา สอง patch แล้วนะครับมี patch ของ Spider-Gwen แล้วก็ patch ของ Wolverine patch Odin patch Luna อะไรเงี้ยมาดูกันว่า ห้า ตัวใหม่ที่มาจะสามารถ shift meta ได้ขนาดไหนนะครับบอกเลยว่าเยอะพอสมควรก็เข้าไปดูกันเลยนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะกดแชร์แล้วก็ถ้าเกิดอยากสนับสนุนผมมากขึ้นไปอีกเนี่ยก็สามารถกดติดตามได้นะครับจะมีสิทธิพิเศษมากมายตามมานะครับผม จริงๆตัวของ Tier List ผมจัดทิ้งไว้อยู่แล้วนะครับแต่เพื่อให้คลิปนี้สนุกนะครับแล้วก็น่าตื่นเต้นมากขึ้นเดี๋ยวเราจะมาจัดไปพร้อมๆกันนะครับผมแล้วก็พร้อมกับอธิบายว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับตัวนั้นเป็นยังไงนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยผมจัดมาไว้ทั้งหมดห้าช่องด้วยกันนะครับซึ่งช่องแรกกับช่องสุดท้ายเนี่ยเราก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ ตัว tier สามและ tier สี่ที่ เก่งที่สุดในตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือตัวของ Jean Grey นะครับ ก็ยังเป็นตัวที่ติด meta มาจนถึงปัจจุบันนะครับลงได้ทั้ง พี วี พี และ พี วี อี และทั้งสองโหมดที่นางลงได้เนี่ยก็ยังเก่งมากๆนะครับเก่งที่สุดเลยก็ว่าได้ในแต่ละโหมดนะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวที่อาจจะมา ชนนะครับเช่นแบบ Adam Warlock ที่มันก็อาจจะเก่ง พี วี พี พอกับ Jean Grey หรือว่า Wolverine เนี่ยแต่ว่า Jean Grey มันก็ยังสามารถเล่นได้ดีมากๆนะครับ มันไม่ได้คือมันไม่ได้ตก meta ส่วนในเรื่องของ พี วี อี นะครับ ทั้งเรื่องของการลงบอสลงดอร์มามูเนี่ย Jean Grey ก็ยังเป็นตัวที่เก่งมากๆอยู่นะผมคิดว่ายังเป็นตัวที่แรงที่สุดในดอร์มามูอยู่นะครับลูน่าก็สู้ไม่ได้นะผมส่วนในเรื่องของ เอ บี เอ็กซ์ เนี่ย เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล ผมคิดว่าเป็นรองแค่ Magneto นะครับกับลูน่าในบางซีซั่นนะครับผมแต่ว่าก็ยังเป็น top สามของสาย เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล อยู่นะครับผมก็เก่งทุกโหมดจริงๆนะครับสำหรับ Jean Grey ส่วนอันสุดท้ายนะผมก็ น่าจะรู้ๆกันอยู่เนาะสำหรับคนที่ดูช่องผมนะครับ Ant-Man เนื่องจากมันเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างเบานะครับแล้วก็เล่น ไม่ค่อยสนุกแต่ว่ามัน สามารถทำให้ร่างกายใหญ่ขึ้นได้อะไรเงี้ยโหตีดอมมูโคตรเท่แต่ว่า มันมันก็งั้นๆน่ะไม่ได้เล่นสนุกอะไรขนาดนั้นด้วยแหละ ผมรู้สึกว่าตัวมันเงื่อนไขให้ใช้น้อยนะ บวกกับ ability เนี่ยมันมีน้อยมากนะครับ ability มันมีแค่ agility ซึ่งอย่างของ Miles เนี่ยมันเป็นสายสีเขียวผู้ชายเหมือนกัน แต่ว่ามันมีทั้ง leadership นะครับ แล้วก็มี spider sense ซึ่งสามารถใช้ซับได้หลากหลายมากกว่า แล้วก็มีเงื่อนไขให้ใช้ได้หลากหลายมากกว่านะครับ ก็ Ant-Man มันหนึ่งเลยหลักๆ คือ damage เบา แล้วก็เงื่อนไขให้ใช้น้อยนะครับผม เอาจริงปะลง เอ ซี อ่ะยังโดน Spectrum Awaken โง่ๆตบเลยเว้ย เออ ขนาด เอ ซี อ่ะ ยังลงไม่ผ่านเลยอ่ะ เออ มันไม่ไหวนะครับ Ant-Man ต่อมาจะอยู่ในช่องของ average นะครับ average ก็คือ เออ ตัวมันก็โอเคแหละ ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ อาจจะเป็นตัวที่เคยติด meta หรือว่ามีตัวอื่นที่มันเก่งกว่าเยอะนะครับ อาจจะไม่ได้มีเงื่อนไขให้ใช้เยอะมาก แต่ว่าด้วยความที่ตัวเป็นตัวละคร tier สี่เนี่ย ตัวมันเก่งในระดับหนึ่งนะครับ คือสามารถเล่นได้ แต่ว่าก็แน่นอนแหละว่าจะมีตัวที่มันเก่งกว่ามันอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะครับ ก็คือยังดีกว่า Ant-Man นะครับ ซึ่ง tier ของ Average เนี่ยผมจะให้มีทั้ง หก ตัวนี้หลายหลายตัวเคยเป็นอดีต meta นะครับ เช่น Shadow Shell Namor แล้วก็ Iron Man เนี่ยก็เคยมีบทบาทใน เอ บี เอ บี แอล อยู่สักพักหนึ่ง แต่ว่าด้วยความที่มันมีตัวมาใหม่ๆเนี่ยมันก็เก่งกว่าเยอะนะครับผม ส่วนเรื่องของการลงบอสเนี่ยมันก็ยังพอลงได้เพียงแต่ว่ามันมีตัวที่มันเก่งกว่าเยอะนะครับผม ชารอนที่ผมให้อยู่ใน rank นี้เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเล่นยากด้วยความที่มันต้องสะสม damage ตลอดเวลานะครับ damage มันไม่ต่อเนื่อง มันไม่ consistent มันไม่เท่ากันตลอดเวลานะครับ อันนี้คือเป็นจุดบอดของชารอนจุดเดียวเลย นอกจากนั้นคือตัวมันเล่นง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดได้สะสมความเสียหายเนี่ยมันจะแรงมากๆ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะได้สะสมความเสียหายทุกครั้งนะครับ แล้วว่ามือใหม่ที่เพิ่งโหลดเกมมาเล่นเนี่ยผมว่าก็คงจะไม่รู้จักการสะสมความเสียหาย การเดินไปรับ skill บอสหรอกจะเดินไปทำไมล่ะใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นผมคิดว่าชารอนเป็นตัวที่เก่งแต่ว่าเงื่อนไขให้ใช้น้อย แล้วก็เงื่อนไขที่มันจะทำให้มันเก่งเนี่ยค่อนข้างมีเยอะนะครับผม ส่วนเนมอร์เนมอร์เป็นอดีต meta เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล ซึ่งโดนด็อกออกแทนแล้วนะครับ แต่ว่ายังเก่งในเรื่องของการลงบอล regen อยู่เนื่องจากตัวของเนมอร์เนี่ยสามารถเปลี่ยนไปใส่เกียร์ธาตุได้นะครับ เพราะเกียร์ธาตุเนี่ยมันเก่งกว่าเกียร์ม่วงในบอล regen ใช่ไหมล่ะ แล้วก็เงื่อนไขบอล regen ชั้นสูงๆนะครับยังจะมีเงื่อนไขที่ต้องการใช้เนมอร์อยู่ เช่นเงื่อนไข strong เงื่อนไข mutant อะไรเงี้ยเนมอร์ก็ยังมีบทบาทอยู่นะครับ เป็นตัวที่ถือว่าเก่งพอสมควรนะครับในเรื่องของการลงบอสครับ แต่ว่าดอมังมูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ว้าวอะไรมากมายนะครับ เก่งแค่ World Boss Regen ส่วน เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล นะครับถ้าเกิดใครมี tier สี่อยู่ หรือว่าไม่ได้อยากปั้นด็อกออกเนี่ยก็ยังใช้ได้ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดด็อกออกเป็น tier สี่เทียบกับเนมอร์ tier สี่เนี่ยยังไงด็อกออกคะแนน เอ บี เอ็กซ์ มันก็เยอะกว่าคะแนน เอ บี แอล ก็เยอะกว่านะครับแถมเล่นสนุกกว่าด้วยมันรี skill ได้นะครับผมกัปตันเวนอมเหมือนกันกัปตันเวนอมคือหลักๆไม่มีบทบาทอะไรเลยนะครับนอกจาก World Boss Regen แล้วก็ดอมังมูนะครับ เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล ไม่เป็น meta นะครับผมเพราะฉะนั้นความหลากหลายในการใช้งานมันจะน้อยมากๆนะครับผม แต่ว่าตัวของกัปตันอเมริกากับเวนอมเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นสายตีบ้านสาย เอ ซี นะครับผมก็ยังสามารถใช้ได้ เพราะว่าตัวมันสามารถใส่เกียร์เหลืองหล่อไมตี้หรือว่าเกียร์อมตะก็ยังเป็นตัวที่ค่อนข้างป่วนใน เอ ซี พอสมควรนะครับ Shadow Shell เหมือนกัน Shadow Shell เนี่ยเคยเป็นอดีต meta เอ บี แอล นะผมแค่ เอ บี แอล นะ แต่พอตัวของ Spider-Gwen แล้วก็ตัวของ Luna มาเนี่ยทำให้ตัวของ Shadow Shell เนี่ยตก meta ไปนะครับตัวของมันเล่นยากมากๆ เนื่องจากตัวของมันไม่มีการันตีคริทำให้เกียร์ม่วงติดยากมากๆนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย Shadow Shell ถ้าเกิดจะเหลืองานให้ทำจริงๆ ก็คือจะมีแค่ เอ ซี ที่จะเล่นคู่กับแก๊ง Warrior of the Sky นะผมแล้วก็ตัวของ World War Legend ซึ่ง World War Legend เนี่ยมันก็ยังสามารถลงได้ดีในระดับหนึ่งอยู่ แต่ว่าก็ไม่ใช่ดีที่สุดเนื่องจากมีตัวของ Spider-Gwen ที่ลงบอสเก่งมากๆนะครับก็ Luna ที่ก็ลงบอสเก่งมากแถมเป็น Meta เอ บี เอ็กซ์ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น Shadow Shell ก็เป็นอดีต meta ที่ตกลงมาเหมือนเนมอร์นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดถามผมเนมอร์ก็ยังน่าใช้กว่านะครับ เหมือนกันกับ Iron Man Iron Man เป็นตัวที่ลงบอสได้ดีมากๆนะครับดอมมูเหมือนกันเพราะว่ามันมีตัวของ passive uniform ที่ค่อนข้างน่ากลัว เพราะว่าเวลาบอสเหลือเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ Iron Man จะตีแรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ว่าเอาจริงๆหลังๆเรามาเราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเนื่องจากดอมมูผมว่าคนมันลงไม่เกิน สาม รอบอยู่แล้วนะครับแล้วแบบ tier สี่มันก็มีตัวเก่งๆเช่นจีนเกรย์แบ็กโบลแมกนิโตอะไรเงี้ยด็อกออกหรือว่าโอดินเองก็ตามธานอสใครจะไปใช้ Iron Man นึกออกปะนอกจากคนที่แบบมี tier สี่ไม่ได้เยอะมาก และอย่างหนึ่ง เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล Iron Man ก็ไม่เป็น meta นะครับ Iron Man เนี่ย เอ บี เอ็กซ์ สิบสอง ล้านยังยังยากเลยนะครับ คือ combo มันไม่ใช่ combo กับการวน skill มันไม่เหมาะกับ เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล นะเพราะฉะนั้นโหมดที่เหลือให้ Iron Man ใช้เนี่ยตอนนี้คือแทบไม่มีแล้วนะผม แล้ว Cable กับตัวของ เอ่อตัวอะไรดีอะ Cable กับ Professor X เนี่ยมันก็ คือ Cable มันกำลังจะเข้ามาใช่ไหมแล้วก็มี Professor X มี Magneto อยู่แล้วที่เป็นสายสีฟ้าเหมือนกันมี Star Lord อยู่แล้วเนี่ย Iron Man คือโดนปัดตกออกจากโต๊ะไปเลยนะครับผมสำหรับตัวของ Rank Average ก็คือยังเป็นตัวที่มันก็ยังเก่งยังเล่นได้อยู่ แต่ว่าเอ่อมีตัวที่มันเก่งกว่าเยอะมากๆนะผมแล้วก็ถ้าเกิดถามผมนะหกตัวเนี้ยบวก Ant-Man เนี่ยไปปั้นตัวอื่นจะมีประโยชน์กับ ไอ ดี เรามากกว่านะครับ มาถึง Rank Useful นะครับ Rank Useful ก็คือยังมีประโยชน์ให้ใช้งานอยู่บ้างนะครับ จะเยอะกว่าตัวของ Average หน่อยนะครับ ตัวของทอเนี่ยก็ยังเป็น striker ที่ดีที่สุดใน เอ บี แอล อยู่นะครับผมยกเว้น Black Bolt Black Bolt ใช้เป็น Cable นะครับ แต่ว่าตัวอื่นที่เอาลง เอ บี แอล เนี่ยใช้ทอให้หมดนะครับ คะแนนคุณจะเพิ่มเยอะมากๆ แล้วก็ ยังเป็นตัวที่มีเงื่อนไข World Legend เยอะนะครับ แต่มันก็มี Star Lord กับ Odin มาแทนที่แล้วนะ เพราะฉะนั้นทอก็จะตกไปนะครับ ส่วนงานที่ทอยังทำได้ดีมากๆอยู่ก็คือ Dispatch กับการฟาร์มพวก Dimension Rift อะไรเงี้ยที่มันเป็นการเคลียร์มอนนะครับเลเวลสูงๆ Dispatch ในอนาคตถ้าเกิดมามี sector ใหม่ๆเนี่ยทอก็น่าจะยังเป็นตัวที่เก่งมากๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถึงจะเป็นตัวที่เก่าแล้วนะครับ ก็ยังเป็นตัวที่ผมว่า ยังพอมีงานให้ทำอยู่นะครับเหมือนกับ Moon Knight เหมือนกัน Moon Knight กับทอเนี่ยถ้าเกิดใครทำมาตั้งแต่มันมาแรกๆเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะได้ใช้ สอง ตัวนี้จนอิ่มตัวจนคุ้มค่าแล้ว Moon Knight ก็ลงบอสลงดอมมูเนี่ยก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่ได้หวือหวามาก แต่ว่ามันก็ยังมีวันของ เอ บี เอ็กซ์ หนึ่งวันนะครับซึ่งเป็น Combat Hero นะครับที่ Moon Knight ยังเป็น meta อยู่ทำคะแนนได้สูงสุดณตอนนี้นะครับต่อมาเป็นตัวของ Professor X นะครับ Professor X ก็เป็นเหมือน Iron Man เวอร์ชันอัปเกรดนิดหนึ่งนะครับ ตัวละครมันลงบอสกับลงดอมมูถือว่าเฉยๆนะครับ ผมว่าเท่าๆกับ Iron Man เลย แต่ว่ามันมี เอ บี แอล หนึ่งวันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในอนาคต Cable น่าจะมาแทนที่แล้วนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ผมจะให้มันอยู่ที่ rank useful ไปก่อน แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่า วันที่ Professor X เป็น Meta เอ บี แอล ถ้าเกิดใครมี Storm Tier สี่ ก็สามารถใช้ Storm ได้ เพราะงั้นผมจะเอา Professor X ลงมาอยู่ที่ rank Average ก็คือมันก็เก่งแหละ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้มากสักเท่าไหร่นะครับ ต่อมาเป็น Black Widow นะ Black Widow ตัวนี้หลายคนอาจจะเซอร์ไพรส์เพราะว่า Black Widow มันเคยเป็น meta ก็จริง แต่ว่าสายสีเขียวผู้หญิงตัวนี้มันมันมีตัวที่เก่งกว่ามาอยู่แล้วเยอะมากๆนะครับ แต่ว่า Black Widow ตอนนี้เป็นแค่ตัวป่วนใน Auto Battle แล้วก็ตัวป่วนใน เอ ซี แต่ว่ามันเป็น Striker ที่ดีที่สุดใน เอ บี เอ็กซ์ ของทุกตัวเลยนะครับ เหมือนกับทอผมคิดว่า Black Widow เนี่ยมันเป็นตัวที่สำหรับผมละทำ tier สี่มาแล้วคุ้มมากๆ คือทำ tier สี่มาเพื่อเป็นแค่ Striker ผมลองให้ ลูกเพจที่ผม train ให้เข้ากิวอะลองเปลี่ยน Striker ทุกตัว ให้ใช้เป็น Black Widow หมดเลยใน เอ บี เอ็กซ์ ครับ แล้วคะแนนก็เพิ่มขึ้นมาแบบเยอะมาก อย่างผมอะคะแนน peak สุดเคยเพิ่มมากขึ้นถึง สี่แสน เพียงแค่การใช้ Black Widow ไม่ต้องสนว่าจะตรงสายหรือไม่ตรงสายนะครับ Black Widow Tier สี่ คือตัวของ Striker ที่ดีที่สุดใน เอ บี เอ็กซ์ ณ ตอนนี้นะครับผม ต่อมาจะให้เป็น Carnage กับ Hulk นะผม Carnage กับ Hulk ก็คือเป็น พี วี พี ที่เป็นตัว พี วี พี สำรองแล้วกัน คือใน Auto Battle ถ้าเกิดมีตัวไหนโดน debuff นะครับ หรือว่าในทำอะไร Battle ก็ตามนะครับ Carnage กับ Hulk จะโผล่มาแน่นอน เนื่องจาก สอง ตัวนี้ไม่ใช่ตัว ตัวเลือกแรกๆของคนที่จะเล่น พี วี พี แต่ว่าเป็นเป็นตัวที่เคยเป็น meta แล้วก็เป็นตัวที่ยังเล่นได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่า Jean Grey Wolverine Adam มันโหดเกินไปนะครับสองตัวนี้อาจจะเอาไม่ลงในบางกรณีหรือว่าในบางเงื่อนไข แต่ว่าถ้าเกิด Jean Grey Adam Wolverine หายไปเมื่อไหร่ หรือว่าหายไปแค่สักตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย ผมเชื่อว่า Hulk กับ Carnage จะกลับมาแน่นอน เนื่องจากตัวของมันเป็นตัวที่มี ability ที่ใช้ใน พี วี พี เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอมตะนะครับ เจาะ iframe heal เลือด auto heal หรือว่าป้องกัน guard break เพียงแต่ว่ามันมีตัวที่เก่งกว่าแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครทำมา เป็น tier สี่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่ายังมียังมีเวลาที่สองตัวนี้ยังจะวนได้กลับมาใช้เรื่อยๆแน่นอนนะครับ ตัวของฟันนะผมฟันผมให้เป็น เอ่อ option แนะนำแล้วกัน คือตั้งแต่ฟันขึ้นไปอ่ะ ถ้าถ้าถามผมนะ ผมคิดว่า ตัวที่อยู่ใน rank ฟันขึ้นไปอ่ะ จะปั้น tier สี่อ่ะคือปั้นได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องคิดว่า เอ้ยจะปั้นดีหรือเปล่าวะ แต่ว่า เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ผมคิดว่า ฟันขึ้นไปมันเป็นตัวที่แบบเออน่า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 ทำถ้าเกิดอยากทำก็ทำได้นะครับ เป็นลูน่านะครับ Star Lord แล้วก็ Storm เอ้ยไม่ใช่ลูน่าขออภัยกาโมรากาโมราเนี่ยถึงมันจะมีตัวของลูน่าเข้ามา แต่ว่ากาโมรามันค่อนข้างต่างจากลูน่าเพราะว่ากาโมราเป็นเอเลี่ยนและมี Weapon Master นะครับผม มี Weapon Master ไม่พอมี Agility อีก ซึ่ง ลูน่านะครับไม่มี Agility แล้วก็ไม่มี Weapon Master เพราะงั้นกาโมราจะมีเงื่อนไข World Boss Regen ที่มากแล้วก็หลากหลายกว่าลูน่ามากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นเอเลี่ยนสามารถใช้ด่านเอเลี่ยนได้ แล้วก็ถ้าเกิดใครไต่ boss regen มา ระดับหนึ่งจะรู้ว่าเงื่อนไขเอเลี่ยนมันเยอะมาก เพราะงั้นกาโมล่าผมคิดว่ามันไม่โดนลูน่าดึงลงจาก meta นะครับ มันยังอยู่รอดได้ด้วยตัวของมันอยู่ เพียงแค่ว่า เอ บี เอ็กซ์ กับ เอ บี แอล เนี่ยลูน่าเอาหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดใครที่ เป็นสายไต่บอสกาโมล่ายังน่าทำอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซื้อยูนิฟอร์มลูน่าหรือว่าไม่มีงบกาโมล่าเป็นตัวที่ผมแนะนำให้ทำมาสำหรับวัน เอ บี เอ็กซ์ นะครับที่เป็นวันของผู้หญิงเขียวเอยผู้หญิงเขียวฮีโร่เอยอะไรเงี้ยนะครับกาโมล่ามันดีรองลงมาจาก ลูน่าเลยนะครับผม Star-Lord ก็เหมือนกัน Star-Lord เป็นสายลงบอสลงดอมามูที่เก่งมากๆนะครับแถมเป็น meta เอ บี แอล หนึ่งวันด้วย มันสูสีสูสีกับโอดินนะ เพราะว่าโอดินเนี่ยมันไม่มี sup นะแต่ว่า Star-Lord มี Rocket กับ Groot เป็น sup ให้เพราะงั้นถ้าเกิดพูดตามตรงโอดินก็แรงกว่าแหละ แต่ว่า Star-Lord มันจะแรงกว่าในบางกรณีในบางเงื่อนไข เพราะว่ามันมี support ที่เป็นวันของเอเลี่ยนชายนะครับผม เพราะงั้น Star-Lord ก็ถือว่าเป็นตัวที่มันค่อนข้างลงได้หลากหลายโหมดนะ เอ บี เอ็กซ์ ก็คือไม่น่าเกลียดนะครับ เอ บี แอล ก็คือไม่น่าเกลียด เอ บี แอล เนี่ยคือเก่งเลยแหละ ส่วนเรื่องของการลงบอสกับลงดอมามูเนี่ยผมคิดว่ามันแรงกว่าตัวหลาย ๆ ตัวในนี้นะครับ ผมคิดว่าลงดอมามูเนี่ยแรงกว่า Storm นิดนึงนะครับ แล้วก็แน่นอนแรงกว่าแรงกว่าพวกไอรอนแมนแรงกว่าทอแรงกว่าแบบเอ่อ Professor X แน่นอนนะครับมันเป็นตัวที่เก่งแล้วก็ค่อนข้าง underrated นะครับ สามารถใช้ one time ได้เกมม่วงก็ได้นะครับ Star-Lord ต่อมา Storm นะครับ Storm นี่ก็ยังเป็น meta มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ถึงแม้ว่าจะผ่านไป หนึ่ง ปีแล้วนะครับ แต่ว่า Storm ก็ยังมี skill support ที่สามารถ sup ได้ทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับ ยังเป็นตัวที่อยู่ใน comp Dispatch ที่ดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือเอ่อ Jean Grey Thor Storm นะครับ เป็น comp Dispatch ที่ผมคิดคิดคิดว่าเคลียร์ไวที่สุดแล้วนะผมเคลียร์ไวที่สุดในเกมแล้วนะผม มีทั้ง Dispatch นะครับ เอ บี แอล สอง วันนะครับผมแถมยังลงบอส ลงดอมามูได้เก่งมากๆนะครับ และเงื่อนไขบอส regen มันก็ยังมีให้ใช้ Storm ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Command X-Men X-Men ผู้หญิงสายสีฟ้า อะไรก็ตามนะครับ แล้วก็เสียเดียวของ Storm เนี่ยคือมันจะ เอ่อตายง่ายนะครับ คือมันค่อนข้างบางนะครับ แต่จริงๆตัว X-Men เก่งๆมันบางหมดเลยนะครับ เช่นแบบ Magneto อะไรเงี้ย Namor ก็บางนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาผมจะให้เป็นตัวของ Wolverine กับ Spider-Man แล้วก็เป็นตัวของ Spider-Gwen นะครับผม ถามว่าทำไมผมถึงให้ สาม ตัวนี้อยู่ในแค่ rank Fun นะครับ เนื่องจาก Wolverine มันลงได้แค่ พี วี พี ถึงว่ามันจะ เก่งแค่ไหนก็ตาม คือมันเป็น top สาม พี วี พี ในตอนนี้ แต่ว่า พี วี อี คือมันลงไม่ได้เลยนะครับผม คิดดูแล้วกันว่า เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล อ่ะ คะแนนแพ้ตัวละคร tier สามอ่ะ ในในระดับ tier สี่นะ เพราะงั้น พี วี อี Wolverine คือไม่สามารถลงได้ no matter what กรณีใดก็ตาม Wolverine ใน พี วี อี มันกากมากนะครับ แต่ว่าพอพอมันเป็น พี วี อี เนี่ย เอ้ย พอมันเป็น พี วี พี เนี่ย ตัวของ Wolverine มันเก่งมาก เนื่องจากมีตัวของ Artifact มีตัวของจอ iFrame มี Auto Heal มี Ability หลาย ๆ อย่างที่ตัว พี วี พี ในยุคนี้มันควรมีนะครับ เป็น top สาม พี วี พี ในตอนนี้นะครับ สามารถเคาน์เตอร์ได้แม้กระทั่งเอ่อ Jean Grey นะครับ Adam Warlock อาจจะมีแพ้บ้าง แต่ว่า Spider-Man Carnage Hulk Gorr Kang เนี่ย Wolverine สามารถเอาลงได้หมดเลย แต่ว่าข้อเสียของมันจริง ๆ ก็คือต้องมี Artifact นะครับ Spider-Man เหมือนกัน Spider-Man มันดีกว่า Wolverine หน่อย ที่มันสามารถลง ตัวของ พี วี อี ได้ แต่ว่ามันก็คือจริงๆ skill มันก็ไม่ค่อยเหมาะกับการลง พี วี อี หรอก เพราะว่า ดูจากการดีไซน์ skill อะนะ มันไม่ได้ตั้งใจทำให้ไปลง พี วี อี นะผม แต่ว่าที่ผมให้ Spider-Man อยู่ในแค่ rank นี้เนี่ย เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆของ พี วี พี อีกต่อไปแล้ว มันยังเป็นตัวที่ป่วนแล้วก็น่ารำคาญมากๆอยู่ แต่ว่า จินเกว วูล์ฟเวอรีน Adam มันโหดเกินไปนะครับ คือ Spider-Man เนี่ยถ้าเกิดเรา skill สี่ใส่เขาแล้วเขาไม่ตายเนี่ยเราจะโดนสวนแล้วตายทันทีนะครับ แต่อย่าง Wolverine มันมี Artifact Immortality นะครับ Carnage เหมือนกัน Adam จีนมี สอง ชีวิตนะครับ แต่ Spider-Man มันมีแค่ชีวิตเดียวมันค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ถึงมันจะเป็นตัวที่แรงมากๆ แล้วก็มีหลบหลีกมากๆ ปวดมากๆ แต่ว่าผมคิดว่ามันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่ ผมคิดว่าเป็นตัว พี วี พี ที่มีไว้ติด ไอ ดี ก็จะดีมากๆนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ต้อง tier สี่ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดใคร tier สี่มาแล้ว ผมคิดว่าน่าจะได้ใช้ จนคุ้มแล้วแหละ ถ้าเกิดทำมาตั้งแต่ช่วงที่มันมาแรกๆนะ เพราะว่า สมัยตั้งแต่ยังไม่มี Auto Battle มันก็ยังเป็นตัวที่แบบน่ารำคาญมากๆตั้งแต่สมัยยังไม่มี Wolverine อ่ะ คือถ้าเกิดไม่มี Wolverine นะครับ ผมจะให้มันไปอยู่ rank โอ พี เลยนะครับ เพราะว่า เอาจริงมันเป็นตัวมันเป็นตัว พี วี พี ที่ผมเกลียดที่สุดอันดับต้นๆเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งจะขอให้ตัวของ Spider-Gwen เอาจริงปะ Spider-Gwen ผมขอเก็บไว้ก่อนวะ เอาให้ Miles กัน คือ Miles เนี่ยมันจริงมันควรจะอยู่ที่ rank average เนื่องจากเงื่อนไขมันมีน้อยนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่มันใช้ sup White Fox ได้หนึ่งและ lead ตัวเองได้มี sup เฉพาะตัว แถมลง เอ ซี ก็พอได้นะครับ แล้ว damage มันแรงแบบแรงเวอร์เลยนะครับ tier สามมีสะสมความเสียหาย ผมคิดว่าตัวมันแรงเกินไปนะครับ ถึงเงื่อนไขมันจะน้อยแต่ตัวมันแรงมากนะครับ หลักๆคือถ้าเกิดใครหาสายสีเขียวผู้ชายลงดอร์มามู หรือว่าใครเป็นสายไตบอส regen ที่เป็นสายไต่บอส regen แบบ hardcore จริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่แบบเมฟิสโตนาวกออัลตอน แต่ผมหมายถึงแข่งกับจีนเกวเพราะว่าแข่งกับจีนเกวมีเงื่อนไขที่ต้องใช้มาลส์ ประมาณ ยี่สิบ กว่าด่านนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดใครเป็นสายไต่บอสจริงๆมาลส์เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ คือตัวมันแรงมากๆ เพียงแค่เงื่อนไขมันน้อยนะผมอันนี้อันนี้คือข้อเสียของมาลส์ ก็ประมาณนี้สำหรับ rank ของฟันนะครับ ซึ่งผมคิดว่า ตัวของ หก ตัวนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นตัวที่เก่งแล้วก็น่าใช้งานมากๆนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะมี บางเงื่อนไขที่อาจจะต้องมาพิจารณากันดีๆ ว่าเราจะปั้นตัวพวกนี้ดีไหมนะครับ อาจจะมีตัวที่เก่งกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งตัวที่เก่งกว่ามันก็มีเหลือไม่เยอะนะครับ ตัวที่เก่งกว่าก็คือจะมีแค่ โอ พี กับ Must Have ซึ่งมันก็ผมคิดว่าเราก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ คนผมลืมตัวของ Blue Dragon <laughs> โอเคเอ่อ Blue Dragon ผมจะให้อยู่ตัวของตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าตัวของ Blue Dragon เนี่ย เนื่องจาก damage ในการลง พี วี อี ของนางก็ไม่ได้ถือว่าหวือหวาอะไรมาก แต่ว่า Blue Dragon ยังเป็นตัวที่สามารถลง พี วี พี ได้ดีในระดับหนึ่ง เพราะว่าในตัวของ Auto Battle เนี่ย ถ้าเกิด เวลาตัวที่โดน debuff เป็นตัวโหดๆ เช่นพวก Jean Grey Adam Spider-Man Wolverine อะไรเงี้ย Blue Dragon จะโผล่มานะครับ เพราะว่า Blue Dragon มันเล่นคู่กับ Sunbird จะมีตัวของตายเกิด ซึ่งบอกเลยว่าป่วนมากๆนะครับ ไม่ใช่แค่ Auto Battle แต่ว่าตัวของ เอ ซี อะไรเงี้ยก็เป็นตัวที่ป่วน คือมันเป็นตัวที่ป่วนใน เอ ซี อยู่แล้วนะ แต่พอ Auto Auto Battle มาเนี่ย ทำให้คุณค่าของตัวละครถูกเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเกิด Blue Dragon มันลง P พี วี พี ไม่ได้เนี่ย มันจริงมันจะตกไปอยู่กับ Ant-Man เลยนะ เพราะว่า Damage คือผมว่าเบากว่า Iron Man อีกนะเพียงแค่ว่าประโยชน์ในการใช้งานถ้าเกิดใครทำมาเป็น tier สี่นะครับหรือแม้แต่แค่แบบเลเวลแปดสิบ หาเกียร์ชมพูชมพูหล่อมาใส่เนี่ยมันก็จะสามารถ เล่นได้แล้วนะครับถ้าเกิดตัวที่มันเก่งๆของเราโดน debuff หมดเลยนะผมแต่ว่าเงื่อนไขในการเล่นของบูดากอนเนี่ยมันก็คือมันต้องมีตัวของซันเบิร์ดนะครับซึ่งซันเบิร์ดก็เป็นตัวเติมแต่เอาจริงป่ะบูดากอนมันก็เป็นตัวเพจอยู่แล้วอะเพราะงั้นช่างมันเถอะแล้วก็เดี๋ยวเสริมให้นิดนึงคือบูดากอนผมคิดว่ามันเป็นตัวที่แอบ counter วูล์ฟเวอรีนได้ดีมากๆในตัวของ Auto Battle นะครับเพราะว่า Auto Battle เนี่ย วูล์ฟเวอรีนมันส่วนใหญ่เขาจะใส่เกียร์โล่ Brilliant กันใช่ไหมเพราะงั้นมันก็จะไม่อึดแต่มันจะแรงส่วนตัวของบูดากอนมันมีตายเกิดสองชีวิตเนาะเพราะงั้นวูล์ฟเวอรีนเนี่ยมันจะแพ้ตัวที่ skill นานๆนะครับเพราะว่ายิ่งคนที่มี artifact น้อยๆเนี่ยอมตะมันจะอยู่ได้ไม่นานนะครับผม ส่วนบูดากอนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น skill หก skill ห้าหรือแม้แต่ skill สี่มันก็ค่อนข้างนานนะครับแอนิเมชันมันยาวนานมากโดยเฉพาะ skill ที่มันเรียกมังกรออกมาเนี่ย วูล์ฟเวอรีนมันรับไม่ไหวนะครับถ้าเกิดมันนานเกินไปนะครับยิ่งถ้าเกิด artifact แกสามดาวสี่ดาวเนี่ย ไม่ไหวนะครับคือโดนมัน แชโดนมันช็อตแบบนานๆจนหายแน่นอนนะครับบูดากอน ถ้าเกิดเป็น artifact หกดาวเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยื้อเวลาได้นานกว่าชาวบ้านเขานะก็ต้องรอดูว่า เอ่อ มันจะเจอกับใครเจอกับสถานการณ์ไหนนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูมานะครับบูดากอนคือเป็นตัวที่เคาน์เตอร์สายพวก Immortality เช่น Carnage หรือ Wolverine ได้ดีมากๆฮักเหมือนกันบูดากอนเคาน์เตอร์ฮักได้แบบโอเคมากๆเลยนะครับแต่ว่าแน่นอนแหละมันไม่ใช่ top tier พี วี พี นะครับแค่มันแค่มันลงได้ดีในระดับหนึ่ง ต่อมาเป็นตัวของเอ่อ โอ พี นะครับซึ่งตัวของ โอ พี เนี่ยมันเป็นตัวที่ผมคิดว่าเก่งมากๆนะแล้วก็มีติด ไอ ดี ไว้จะดีมากๆคือถ้าเกิดฟันขึ้นไปเนี่ยคือถ้าเกิดจะปั้นคือปั้นได้เลยแต่ว่าตัวของ โอ พี นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดมีติด ไอ ดี ไว้เนี่ยจะส่งผลประโยชน์ให้กับเรามากๆเลยนะครับตัวแรกจะให้เป็น Doc Ock นะครับ Black Bolt Thanos นะครับ Odin แล้วก็ Adam Warlock นะครับแล้วก็ Spider-Gwen อ่ะเดี๋ยวค่อยอธิบายไปทีละตัว ตัวของ Doc Ock นะครับเป็นตัว พี วี อี ที่มันครบเครื่องมากๆนะครับคือสามารถลงได้ทุกโหมดในเกมทุกโหมดคือทุกโหมดจริงๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น World Boss Legend Dormammu เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล ก็ลงได้นะครับ Dispatch ก็ยังโอเคนะครับแถม ในการไต่ Shadowland มันก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะพูดไว้เผื่อใครอยากเอาไปไต่แบบเอาเกียร์ พี วี พี นะครับ Doc Ock เป็น meta เอ วี เอ็กซ์ ที่เก่งมากๆนะครับคือแบบไปชนกับ Jean Grey ได้เลยแต่ว่าในเรื่องของการลง Dormammu แน่นอนมันมันไม่โหดเท่า Jean Grey ครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นตัวที่เก่งและแรงมากๆและแบบโคตร underrated คนไม่ค่อยปั้นกันผมก็งงว่าทำไมนะครับตัวมันสามารถ re skill ได้เพราะฉะนั้นถ้ามันต้องใส่เกียร์ม่วงอย่างเดียวอยู่แล้วใช่ไหม แล้วมันก็ผมคิดว่าการ re skill มันทำให้ตัวละครมันค่อนข้าง unique แล้วก็เล่นสนุกมากๆนะครับแล้วใน World Boss Legend อ่ะผมเคยคิดว่าตัวมันกากใน World Boss Legend เว้ยแต่ว่าเอาจริงๆป่ะพอผมลองปั้นแน่นๆลองเล่นช่ำๆแล้วอะตัวมันเก่งมากนะรู้สึกว่ามันเก่งกว่าเนมอร์ถึงเนมอร์จะใส่ธาตุก็ตาม แล้วก็ในเรื่องของดอมังมูนะครับ ดอมังมูมันก็เป็นตัวสายแดงที่ลงได้ดีสุดแล้วในตอนนี้นะครับ คือเป็นสายแดง พี วี อี ที่ดีสุดแล้วอะในตอนนี้เวนอมคาเนตก็สู้ไม่ได้นะครับผมสำหรับด็อกออกแล้วก็เงื่อนไขใน เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ คือเล่นสนุกเก่งเป็นตัวฟรีราคาถูก แต่คนปั้นน้อยผมงงมากนะครับ ต่อมาเป็นตัวของ Black Bolt Black Bolt ก็เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ lead ให้ตัวเองได้ damage แรงเวอร์วังอลังการมาก ก็ไม่น่าจะมีอะไรต้องพูดถึงเลยไหม Black Bolt เพราะผมเชื่อว่าหลายคนรู้กันอยู่แล้วนะครับ คือมันเป็นตัวตีดอมมูที่แบบ damage แรงแบบ top tier เลยนะครับ เพียงแต่ว่าใน เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล มันเงื่อนไขไม่เยอะเท่าจีนนะครับ แล้วก็คะแนนอาจจะไม่เยอะเท่าจีน ไม่เยอะเท่าแมกนีโตอะไรเงี้ยนะครับผม ตัวของธานอสเหมือนกัน ธานอสกับโอดินเนี่ยจริง ถ้าเกิดพูดในเรื่องของ พี วี อี นะครับ ลงบอสกับลงดอมมูเนี่ย ผมว่าโอดินมันแรงกว่าธานอสนะครับ แต่พอมาเป็น เอ บี เอ็กซ์ กับ เอ บี แอล เนี่ย ธานอสจะแรงกว่าโอดิน แถมธานอสลง พี วี พี ได้ในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมเลยให้ธานอสมันอยู่เหนือโอดินครับ ส่วน Adam Warlock Adam Warlock เป็นตัว พี วี พี ที่ป่วนมากๆนะครับ คือเป็น top สาม พี วี พี นะตอนนี้เลย จีนเกรย์ Adam วูล์ฟเวอรีน แต่ว่าตัวของ Adam Warlock เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะต้องการของที่แน่นมากๆนะครับ เกียร์แดงหลอม เกียร์แดงหลอม Brilliant ต้องมี artifact นะครับผม แล้วก็การ์ดก็ต้องดีในระดับหนึ่ง คือต้องอัดทั้งโจมตี อัดทั้งเลือด มันเป็นตัวที่demand เยอะมาก แต่ถ้าเกิดเรามีของให้ตัวมันจะเก่งมากๆครับ เอาจริงๆปะมันเป็น top tier top tier พี วี พี อ่ะ หลายคนอาจจะบอกว่าจีนเกวเก่งสุด แต่จีนเกวเก่งสุดก็จริง แต่สำหรับผมนะสำหรับผม personally อ่ะ ผมคิดว่าผมชอบอดัมใน พี วี พี มากกว่าจีนเกวเยอะมากๆ มันมีทั้ง charm มี Wrinkling มันมันไม่ได้มี charm เขาเรียกว่านะ Cleanse ปะเออ มี Wrinkling มี Counter Attack มีโอ้โห มีไอ้ skill ที่มันเป็นหมุนหมุนหมุนนะผมจำชื่อไม่ได้ที่มันจะเป็น buff เหมือน เหมือนไอ้ที่เป็นอะไรวะ พายุทอร์นาโดอ่ะ นั่นแหละ เอาเป็นว่ามันเป็นตัว พี วี พี ที่ครบเครื่องมากอีกตัวหนึ่งแถมมีตายเกิด skill ก็เท่ แถมมันลง พี วี อี ได้ด้วยเว้ย เออ มันมีคลิปที่ไอ้เพโดรอ่ะ ไอไอดอลของผมอะที่มันเอาไปลง Gorr ชั้นเท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมแปะคลิปไว้ด้านล่างแล้วกัน เพราะฉะนั้นมันลง พี วี พี ได้ดีมากๆ ถ้าเกิดเราใส่เกียร์แดง แล้วก็สามารถเอาไปลง พี วี อี ได้อีก ผมว่ามันมันครบเครื่องมากๆ Spider-Gwen จริงๆ ตอนแรกที่ผมจัด tier list ไว้เนี่ย Spider-Gwen ผมอยู่แค่ fun นะครับ แต่ว่า Spider-Gwen ผมอยากให้มันขึ้นมาอยู่ในตัวของ โอ พี เพราะว่ามันลงบอสได้ดีมากๆนะ ผมรู้สึกมันลงบอสได้ดีกว่ากาโมล่าอีก แล้วมันก็อึดกว่ากาโมล่ามากๆ มันมีทั้ง artifact และ skill tier สี่ที่ช่วยในเรื่องของการเอาตัวรอดนะครับ คือเวลาผมลงจีนเกวเนี่ย คือแทบไม่ต้องหลบไฟจีนเกวเลยนะครับ ผมไม่เคย ไม่คือไม่เคยหลบบอส ไม่เคยหลบไฟ ไม่เคยหลบ skill ของบอสอะไรเลยนะครับ ถ้าเกิดเล่น Spider-Gwen เนื่องจาก skill tier สี่มันสแปมได้เรื่อยๆ แล้วพอมันสแปมได้เรื่อยๆเนี่ย เราสามารถรับ สามสิบฮิตได้เรื่อยๆ แบบมีโล่ป้องกันตลอดเวลานะครับ แถม artifact มันก็ช่วยในเรื่องของการเอาตัวรอด แน่นอนว่ามันไม่ได้แรงเท่าตัวของเอ่ Magneto หรือ Jean Grey อะไรหรอก เพียงแต่ว่ามันเอาตัวรอดได้ดี แล้วมันก็ damage มันก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งนะครับผม แถมมันตก meta เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล ก็จริง แต่ว่า พี วี อี World Boss Legend มันก็ยังลงได้ดีอยู่ มันยังลง พี วี พี ได้ด้วย เออ เพราะว่า Artifact กับ Tier สี่ มัน พี วี พี นะครับ แถมมีพวก Counter Attack อะไรเงี้ย ใน Auto Battle ผมคิดว่ามันลงได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ใน Timeline Battle ก็ลงได้ดีระดับหนึ่งเลย เพียงแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดจะเอา Spider-Gwen ลง พี วี พี จริงๆ มันต้องมีของที่แน่นมากๆ เหมือนกับ Adam Warlock เลย คือต้องมี Artifact แล้วหนึ่งการ์ดเราต้องดีระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็คิดว่าควรจะเป็นเกียร์เหลืองหลอมแบบ Brilliant นะครับ Mighty ถามว่าใช้ได้ไหม Mighty ผมลองมาแล้ว Gwen perform ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดีที่สุด แต่ถ้าเกิดเราเป็นเกียร์เหลืองหลอม Brilliant เมื่อไหร่นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณจะตกใจกับสิ่งที่ Spider-Gwen ทำได้นะครับ เพราะว่า Jean Grey Adam Warlock Thanos ไม่มีใครเอา Spider-Gwen ลงนะครับ มีแค่ Wolverine ตัวเดียว ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวของ โอ พี นะผม อีก สองตัวเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวของ Magneto แล้วก็ Luna Snow นั่นเอง มาถึงตัวละคร สอง ตัวสุดท้ายนะครับ ที่อยู่ใน tier ของ Must Have Must Have คือต้องมีนะครับ แต่จริงๆผมก็ไม่ได้หมายความอย่างนั้นหรอก ผมหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณมีโอกาสนะครับ ไอ ดี คุณอะผมคิดว่าควรมี tier สี่ สองตัวนี้ติดไว้ มันจะส่งผลประโยชน์ให้คุณได้มากๆนะครับ คือ Magneto ผมให้อยู่เหนือ Luna เพราะว่า Magneto เนี่ยทำคะแนน เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล เล่นง่ายกว่า Luna เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ตัวมัน lead ตัวเองได้นะครับ แล้วก็ damage มันแรงกว่า Luna ในบางโหมดนะครับ เช่นผมคิดว่าดอมังมู Magneto ก็แรงกว่า Luna นะ ถ้าเกิดถ้าเกิดปั้นดีๆนะครับ ส่วน เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล นะครับ Magneto กับ Luna ก็ครอง meta ในวันของของมันนะครับ Luna ก็กินวันของสายเขียวหมดเลยนะครับ แล้วก็ Magneto ก็กินวันของสายสีฟ้า แล้วก็ตัวของไวไลนะครับ เอ บี แอล เหมือนกัน แล้วก็วันฟรี Luna กับ Mag ก็ทำคะแนนได้ชนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงภาพรวมใน สาม ซีซั่นครับ สาม ซีซั่น Magneto ทำคะแนนได้ดีกว่า Luna นะครับ เพราะว่า Luna ไม่มีเผานะครับ ต้องเล่นแบบเจาะเกราะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีเท่าตัวที่มันสามารถสกัดบอลเองได้นะครับ แล้วก็เอาจริงผมแอบคิดว่า Luna มันเล่นยากแล้วมันน่าหงุดหงิดมากๆนะครับใน เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล ตรงที่มันไม่มีการันตีคลิปนะครับ คือ Luna จะเป็นตัวละครที่ perfect และสมบูรณ์แบบมากๆ ถ้ามันมีการันตีคลิป แต่ว่า Luna ไม่มีการันตีคลิปนะครับ ส่วนในเรื่องของการลงบอล regen Magneto มีเงื่อนไขให้ใช้ในระดับหนึ่งนะครับ เช่นพวก Energy Projection World Boss Regen Wildlife เอ่อ Wildlife ผู้ชายหรือว่าตัวของเอ่อ Mutant ผู้ชายอะไรเงี้ยหรือว่า Mutant ธรรมดาก็ก็มีนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าแม็กเอ่อ Luna Snow น่าจะมีเงื่อนไขเยอะกว่า เช่นพวกเงื่อนไขมนุษย์เงื่อนไขผู้หญิงเงื่อนไขสายเขียวอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงตัวละครที่มีเงื่อนไข World Boss Regen เยอะที่สุดก็คือ Spider-Gwen นะ เพราะว่า Spider-Gwen เป็นทั้งผู้หญิงสายเขียวฮีโร่แล้วก็มี Agility มี Leadership นะครับ แต่ว่า Luna เนี่ยไม่มีตัวของ Agility นะครับเลย ไม่สามารถสู้ Spider-Gwen ได้นะครับ แต่ว่าทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยมันก็เก่งมากๆในทั้ง World Legend ทั้งในตัวของ Dormammu อยู่แล้วนะครับ เป็นแบบเป็น basic เลยนะครับ ไม่งั้นมันคงคงไม่สามารถขึ้นมาอยู่ rank นี้ได้ แต่ว่า ผลงานที่มันโดดเด่นจริงก็คือ เอ พี เอส กับ เอ พี แอล ที่มันสามารถชนกันได้ค่อนข้างสูสีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดให้ผมตัดสินเลยนะว่าใครผมพอผมผมชอบผลงานใครมากกว่ากัน ลูน่ากับแมกนิโตผมผมผมยังให้ผมผมยังให้แมกนิโตอยู่นะ เพราะว่าคือลูน่าแม่งหนึ่งคะแนนเหวี่ยงสองเล่นยากสามไม่มีการันตีคลิป แต่ว่าเรื่อง damage มันก็สุดกันทั้งคู่นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับตัวของ Tier สี่ Tier List นะครับ ถ้าเกิดชอบยังไงก็ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สามารถสมัครสมาชิกได้ บ๊ายบาย